สวัสดีครับวันนี้ vdoschool.com จะมาแนะนำ วิธีการแก้ปัญหาเวลาที่เราดูดโปรแกรมมาจาก อินเทอร์เน็ตนะฮะ เราไม่ได้โหลดโปรแกรมผ่าน App Store ของตัว Macintosh นะฮะ เช่นตัวอย่างนี้นะฮะ เราไปดาวน์โหลด disk ของ Macintosh มา แต่ทีนี้เราดาวน์โหลดมาเป็นก้อนอย่างนี้แล้วพอเราดับเบิลคลิกปั๊บ นี่ฮะ เราไม่สามารถที่จะ install โปรแกรมนี้ลงไปในเครื่อง Mac ได้ เพราะว่า แอปพลิเคชันนี้ไม่ได้มาจาก Mac App Store นะฮะ เห็นชัดเจนว่าเราไม่สามารถ install ได้ คลิกยังไงยังไงก็ install ไม่ได้ จะขึ้นอย่างนี้ตลอดเวลา วิธีการที่จะปลดล็อกให้ install โปรแกรมที่ไม่ได้มาจาก App Store ของ Macintosh ก็คือเราไปที่รูป Apple อีกเหมือนเดิมนะฮะ เราไปที่ System Preference เสร็จแล้วให้เรามาเลือกที่ Security and Privacy นะฮะตรงช่อง General นี่แหละฮะ เรามาดูตรงนี้นะฮะ เขาบอกว่า อนุญาตเฉพาะ แอปที่ดาวน์โหลดเนี่ยฮะ อันนี้อนุญาตเฉพาะ Mac App Store เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาปลดตัวนี้ออกนะฮะ ให้เป็นอนุญาตเป็น Anywhere ก่อนอื่นเราปลดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ขึ้นสี ดำให้เราคลิกได้ เราก็มา ปลดลูกกุญแจก่อนนี่ฮะ คลิกลูกกุญแจปั๊บนั่นเลย ถาม password ที่เราเซตไปเมื่อกี้เนี้ย นี่แหละฮะ วิธีการป้องกัน เราก็ใส่ password ของเราไปแล้วก็ unlock พอลูกกุญแจเปิดแล้วเราก็มาคลิกที่ anywhere แล้วเราก็ allow from anywhere นะฮะ allow ไว้ เราก็ได้ allow from anywhere เสร็จเราก็ปิดกุญแจล็อกซะ เสร็จแล้วเราก็มา install โปรแกรมนี้ได้เลยนี่ฮะนี่ขึ้นมาก็ install โปรแกรมได้เรียบร้อย อันนี้เป็นวิธีปลดล็อกของ ตัว Macintosh นะฮะว่าเราสามารถ install โปรแกรมได้ทุกตัวนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ปลดล็อกเนี่ยเราจะ install ไม่ได้เลย พอเราปลดล็อกแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะไปปิดคืนนะฮะ เรา install เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มา ปิดคืน เพราะว่าเราป้องกันไม่ให้มีแอปพลิเคชันแอบแฝงอันอื่นมาแอบ install ในเครื่องเรา เราก็คลิกเหมือนเดิมนะฮะ ลูกกุญแจเสร็จแล้วก็ เราก็ต้องใส่ password ของเราลงไป เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ Mac App Store เหมือนเดิมนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของเครื่องเรา พยายามที่จะล็อกไว้แล้วเวลาที่เราจะ install โปรแกรมอื่นที่ไม่ได้มาจาก Mac App Store เราก็ค่อยมาปล่อยตรงนี้จะปลอดภัยที่สุดฮะ แล้วเราก็ปิดไปแบบนี้แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เครื่องของเราก็จะมีความปลอดภัยพอสมควร เวลาที่เราจะ install เราก็มาปล่อยเป็น anywhere เวลา install เสร็จเราก็ปิดเป็น Mac App Store เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นมาแอบ install อะไรในเครื่องของเราได้ อันนี้ ทุกคนควรที่จะใช้เมนูนี้เป็นนะฮะ